วู้ลิเวอร์พูลเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จนะคะ วันนี้ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ สามศูนย์ สาม แต้ม ก็การันตีพื้นที่ยูโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลิเวอร์พูลเราแต่ก็ต้องไปลุ้นเนาะว่าจะจบใน top four ได้หรือเปล่า สำหรับเกมวันนี้นะคะก็เป็นโอ้โห โจนเบลลิงแฮมของพวกเรานะคะ ที่เหมาสองลูกในช่วงครึ่งแรก แล้วก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ค่ะ ที่ยิงประตูปิดฝาโลงให้กับลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ สาม ประตูต่อศูนย์ เริ่มเกมมานะคะเป็นเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ ที่ดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าลิเวอร์พูลอยู่หน่อยนึงนะลิเวอร์พูลอ่ะครองบอลเยอะนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเจาะแนวรับของเลสเตอร์ซิตี้ไปได้เลย เพราะว่าโอ้โหแนวรับเลสเตอร์เนี่ยแบบมีวินัยเอามากๆ ไม่เปิดช่องให้ลิเวอร์พูลได้มีโอกาสเข้าทำเลย และก็มีจังหวะสวนกลับบอลจ่ายทะลุช่องของทางเลสเตอร์เนี่ยนะคะ อันตรายเอามากๆเลยค่ะ แต่ลิเวอร์พูลก็ครองบอลมาได้เรื่อยๆนะคะ แนวรับเลสเตอร์ก็มาพลาดให้กับโจนเบลลิงแฮมคนนี้ของพวกเรานะคะ ที่ยิงประตูขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูลก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และหลังจากนั้นแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้น โจนคนดีคนเดิมของพวกเราเนี่ยแหละค่ะที่ยิงประตูขึ้นนำ สองศูนย์ ให้กับลิเวอร์พูลบอกเลยว่าสวยมาก โดยทั้งสองลูกนะคะก็แอสซิสต์โดยบังโมฮัมเหม็ดซาลาค่ะ จบครึ่งแรกไปก็ลิเวอร์พูลนำเลสเตอร์อยู่ สอง ประตูต่อศูนย์ เปิดครึ่งหลังมาก็ได้เห็นเขี้ยวเล็บของเลสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะคะ แต่ก็ไม่พ้นมือของพ่อหมีอลิสซงเบเกอร์ที่ช่วยเซฟไว้นะจ๊ะ แล้วก็มาถึงที่จังหวะกัปตันเฮนโดค่ะ เลี้ยงบอลไปในกรอบเขตโทษนะคะ แล้วก็โดนผู้เล่นของเลสเตอร์เนี่ยลุ่มล้มเข้าไปก็เลยได้ฟาวนะคะ เรียกฟาวมาได้ก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ค่ะที่ สังหารลูกฟรีคิกสุดสวยนะคะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นนำเป็น สาม ประตูต่อศูนย์บอกเลยว่าก่อนที่เทนจะยิงลูกฟรีคิกเนี่ยนะคะ ก็เป็นบังโมฮัมเหม็ดซาลาค่ะที่เขี่ยบอลเปิดทางให้ก่อนด้วยนะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าบังโมเราแฮตทริกแอสซิสต์เลยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เน้นจ่ายไม่เน้นยิงอีก มีจังหวะที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ บังโมฮัมเหม็ดซาลาเนี่ยก็ หลุดเดี่ยว หลุดเดี่ยวแล้วง่าย หลุดเดี่ยวแล้วยิงไม่ตรงกรอบจ้า เสียดายแทน วันนี้ก็ได้ไป สาม ลูกแบบ clean sheet clean clean ไปเลยค่ะ โอ้โห พ่อหมีทำดีมากนะคะ เก็บ clean sheet มาได้ สาม นัดติดต่อกันแล้ว แล้วก็นัดนี้ก็เป็นชัยชนะที่ ติดกัน เจ็ด นัดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เลยนะคะ อีก สอง นัดที่เหลือเราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าลิเวอร์พูลจะเก็บผลงานที่ดีได้อีกหรือเปล่า และทีมอันดับสามอันดับสี่เนี่ยจะรอเราไหม จะติด top four หรือเปล่า มาเอาใจช่วยทีมรักเรานะคะ